หนึ่งเพลงรู้จักเพลงอะไรของไอซ์ ศรัณยูบ้างครับ เอออะไรเริ่มปรึกษาเพื่อน ถามทำไมเนี่ยว่ารู้จักเพลงไหนของไอซ์ ศรัณยูบ้างถามว่าเฮ้ยรู้จักไอซ์ ศรัณยูไหมนั่น เออโอ้โหโอ้โห ฟังเพลงช้าอะไรของพี่บ้างเพลงช้าอะไรบ้าง อะไรนะ น้องเดี๋ยวนะ ที่น้องตะโกนขึ้นมาน้องพูดไม่รู้เรื่องหรือหูเราไม่ดีวะ อะไรนะ อ๋อเพเดี๋ยวผ่าน อ๋อพี่พยายามอ้อมกอดนั้นมันเคย โอเคแล้วเหรอเท่านี้ก็พอแล้วเหรอว่าน้องความต้องการสั้นเหมือนกันเนาะ เอาใหม่ อ้อมกอดนั้นมันเคย แต่เขากำลังจะ ไม่ไป <laughs> เดี๋ยวนะคนที่นี่ไม่ธรรมดาคนที่อื่นอาจมองเฉยๆเมื่อกี้พอร้องหยิบปุ๊บมีข้างล่างกลุ่มหนึ่งทันมาก ให้ยอมรับรับ บ้าอะไร ใครอยากจะทรมานหลับตาลงที่ไรก็เจอเจอใครครับ เจอพี่เจอพี่ภาพของเธอที่กอดกับฉันถ้าต้องทนเห็นเขาทำอย่างนั้นสู้ยอมให้ด่ามาเลย เอาเหรอเหรอ ให้ด่าว่าฉันมันแพ้ แล้วผ่านไหม อาย แต่เราจะไม่เศร้าซึ้งเสียใจกันไป ที่นี่อาจจะมีคนโสดอยู่เยอะแยะมากมายแต่อยากให้รู้ไว้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนโสดคือคนหน้าตาดีทั้งนั้น จริง น้องรู้ไหมทำไมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงมีโอกาสมีแฟน คือคนขี้เหร่ที่ดวงดี เฮ้ ใช่ไหมดังนั้นที่น้องโสดอยู่มาจนอายุ ยี่สิบแปด ปีในตอนนี้เพราะน้องคือคนหน้าตาดี ฮะ ข้างล่างใจร้ายมากเด็กอายุไม่ถึงสิบขวบบอกว่าขี้เหร่ ผมร้องเพลงไว้หนึ่งเพลงซีรีส์เรื่องฮอร์โมนเอาไปใช้ด้วยแล้ว เดี๋ยวนะพอพูดถึงฮอร์โมนปุ๊บข้างล่างบางคนรู้จักบางคนถามฮอร์โมนทำไมวะ ยิ่งแถวหลังๆนะมาส่งลูกมาด้วยงงเลยทำไมนักร้องพูดถึงฮอร์โมน รู้จักต้าขนมปังไหม